ลองมาดูว่าถ้าเกิดคุณเสียเงินประมาณ 1,300 บาทนะฮะคุณจะพบกับที่พักแบบไหนในโอกินาว่าก็จะเห็นว่าที่ว่าง เยอะแยะสามารถเตะบอลได้เลยนะฮะโอเคมาแล้วสิ่งที่ผมรอคอย ผมมีผ้าเน่าอยู่เต็มกระเป๋าเลยตอนนี้ และแถมมีเครื่องอบผ้าให้ด้วย อะไรวะ อ๋อเตารีด มีให้กระทั่งเตารีดเลยเหรอ โอเคฮะ เที่ยงแล้ว ผมพาไปร้านอาหารที่ถูกที่สุดในโอกินาว่าดีกว่า ยิ่งพอเงินเยนมันเรทตกลงเนี่ยสามารถกินแกงกะหรี่ได้ในราคาไม่ถึง100 บาทด้วยซ้ำถือว่าเป็นร้านที่ถูกที่สุด แล้วก็เป็นร้านที่ผมมาฝากท้องบ่อยที่สุดร้านหนึ่งเลยนะฮะร้านนี้มีอยู่ในโอกินาว่าประมาณ 3-4 สาขานะ แต่ว่าอยู่ที่โคกุไซโดริเนี่ย หนึ่งสาขาแล้วก็สาขาที่ผมชอบมากมากที่สุดจะอยู่แถวแถว สถานีมิเอบาชินะฮะ ก็คือข้างหลังเป็นโคกุไซโดริใช่ไหมแล้วก็นี่เป็นสถานี ร้านอยู่ตรงนั้นเลย ร้านเก่าๆ ราคาก็จะเริ่มตั้งแต่430แกงกะหรี่420อร่อยซะด้วยประเด็น คือถ้ามันถูกแต่ไม่อร่อยก็ไม่มาซ้ำ
喜びも悲しみもいつの日か歌えるなら、この島の土の中、秋に泣き冬に変え春に咲く三線の花。夏の風が運ぶ調べを聞けば、海と空が溶け合い。
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ โอเคหลังจากที่คลิปที่แล้วรีวิวโรงแรมหัวชนโป๊กในราคา 600 เยนไม่ใช่ 600 บาทไปแล้วนะ วันนี้เรามาดูที่พักที่แบบสบายขึ้นดีกว่า เรามาดูว่าถ้าเกิดคุณเสียเงินประมาณ 1,300 บาทนะฮะคุณจะพบกับที่พักแบบไหนในโอกินาว่า ย้ำว่าในโอกินาว่านะ เพราะว่าญี่ปุ่นที่อื่นเนี่ยผมไม่เคยเห็นในสไตล์แบบนี้เยอะขนาดนี้มาก่อน คือมันจะมีบางที่ที่เป็น service apartment แต่ว่าก็จะแบบอยู่หลายๆคนนะฮะ แต่ว่าอันนี้คือแบบอยู่คนเดียวเลยนะ ในราคาที่ไม่แพง ก็ลองมาดูกันว่าในราคาเท่ากันที่โตเกียวคือได้ห้องพักแคปซูล แล้วที่นี่ได้ห้องพักแบบไหน อนุสิก โอเคครับมาถึงแล้วนี่ก็คือห้องพักของเราในราคา 1,400 บาท พักคนเดียวนะ ข้างนอกอาจจะดูแบบ ดูอพาร์ตเมนต์ทั่วไป ติดกับอพาร์ตเมนต์คนอื่นด้วย อ่ะ เรามาดูกัน กุญแจไม่ได้เป็นคีย์การ์ดนะ เป็นแบบเปิด ฟึบนี่ผมเพิ่งมาวางของแล้วก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะว่าเป็นยังไง ระบบล็อกไม่มีอัตโนมัติอะไรทั้งนั้นมือล้วนๆนะครับ ตรงนี้ญี่ปุ่นเรียกว่าเกงคังก็คือต้องถอดรองเท้าไว้นี่นะอย่าใส่เข้าไป ห้องมืดจังเปิดไฟนี่เหรอ อ้าวเฮ้ย โอเค มันได้แค่นี้เหรอไปไอ้เชี่ยมาแล้วสิ่งที่ผมรอคอย ผมมีผ้าเน่าอยู่เต็มกระเป๋าเลยตอนนี้ เครื่องซักผ้า ไม่ใช่ เครื่องซักผ้า และแถมมีเครื่องอบผ้าให้ด้วย ฟรีทั้งหมดฟรี สิ่งที่ต้องการ แล้วเขามีผงซักฟอกให้ปะเนี่ย อ้าวเฮ้ย ผงซักฟอกไม่มีเหรอ เข้ามาเลี้ยวก่อนเลย แล้วสวิตช์ไฟมันอยู่ไหนล่ะเฮ้ย นี่เหรอ ห้องนี้ไม่มีไฟเหรอ มีนี่ แล้วมันเปิดยังไงอะอ๋ออยู่นี่ โอเค เข้ามาแล้วเจอส้วม มีระบบอุ่นทิพย์นะฮะ มีระบบฉีดตูดอัตโนมัติ มีแจ็คพอตไหมอาจจะปลอดภัย ปลอดภัย <laughs> ทิชชู่มีแบบ ดูโอฮะอ๋อมีผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว มีไดร์เป่าผมให้เรียบร้อย ตรงนี้ โอ้โห นี่ก็สิ่งที่ผมรอคอย มีที่โกนหนวดให้ด้วย ดูสิ ตอนนี้หน้าผมจะเป็นมหาโจรแล้วเนี่ย เขายาวเลย ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ เพราะไม่ได้โหลดกระเป๋านะครับ แปรงสีฟันให้ นี่ เป็นแบบอุ่นเย็นปกตินะฮะ นอกนั้นไม่มีอะไร นี่คืออ่างล้างหน้า อ่างเตี้ยหน่อยเนาะ โอเค ห้องอาบน้ำไม่มีอ่างนะครับ เป็นแบบยืนอาบ ซึ่งก็โอเคแหละ ทั่วไป อันนี้ทั่วไปเลย ไม่มีอะไร อยู่ติดกันนะ แต่ว่าก็แยกส่วนกันอย่างโอเคนะครับ อีประตูนี้มันปิดได้ไหมเนี่ย อ๋อ ปิดได้ นี่ไง ก็ปิดได้นะฮะ ปิดได้ โหมันซ่อนเนียนกันเนาะ แทบไม่เห็นเลยว่ามีประตูอยู่ เข้ามาต่อไปเป็นแก้ว ห่อพลาสติกไว้ให้อย่างดี <laughs> มีจานแบบเล็กๆ 2 อัน มีกาน้ำร้อนสำหรับต้มบะหมี่นะฮะ แล้วก็มีถังขยะให้ 2 อัน มีไมโครเวฟนี่แหละ พ่อบ้านไมโครเวฟอย่างเราชอบมาก แล้วก็ตู้เย็นที่ใหญ่มากๆ โอเค เย็น เย็นฉ่ำ แล้วก็ตรงนี้เป็นเตาแก๊สนะฮะ ถ้าเกิดใครจะทำอาหารเนี่ยต้องลงไปยืมข้างล่าง เขาไม่ได้มีอุปกรณ์ สำหรับ ทำครัวไว้ให้อยู่ในห้องเหมือนที่เราไปที่โอซาก้านะ โอ้โห โล่งเชียว ไม่มีอะไรเลย ว่างมาก โอ้โหว่างสุดๆ ไม่มีกระทั่งมีด ไม่มีผงซักฟอกให้เราจริงเหรออ๋อมีเครื่อง เรียกอะไรเครื่องถูห้อง อ่ะไม่ใช่อีก ตรงนี้คือเตียงนอนของเรา อ๋อ นี่ไงที่เก็บ กระเป๋าเดี๋ยวผมต้องล่างตรงนี้ <laughs> ไม่รู้ไงผมก็เลยทิ้งไว้นู่นก่อน มีนี่แล้วก็อะไรวะ อ๋อเตารีด มีให้กระทั่งเตารีดเลยเหรอ อ๋อ มีเตารีด มีที่โอ๊ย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 ขอโทษครับ มีที่หนีบผ้าให้ด้วย แต่ก็ยังหาผงซักฟอกไม่เจอนะ <laughs> เราลืมเปิดแอร์ ก็ว่าร้อนเชียว อยู่บ้านเปิด25 อยู่โรงแรม เปิดไปเลยหนาวหนาวโอ้โห นุ่มมากเลยอะนุ่มนะเนี่ย ผนังเป็นแบบปูนเปลือยนะฮะ loft หน่อย ถ้าใคร ไม่ชอบแนวนี้ก็จะลำบากนิดนึง แต่สำหรับผมก็ชอบนะ มันเป็นปูนเปลือยที่แบบขัดมันอะสะอาดสะอ้านนะฮะ เตียงกว้าง นอนสบายกว่าไอหัวโขกแน่นอนนะ แล้วก็มีแน่นอนว่ามี Wi-Fi ให้นะครับ มีทีวี แล้วก็ข้างนอกโอ้มีรองเท้าแตะให้ด้วย แล้วนี่ก็คือวิวที่เราเห็น เราอยู่ชั้น2เลยนะ ไม่ได้ไปไหนไกล ก็สามารถตากผ้าตรงนี้ได้นะครับ ประมาณ 1,300 บาทนะ ประมาณ 1,300 1,400 ก็สบายๆ เราผ่านอะไรเล็กๆ แคบๆ หัวโขกมาแล้ว เป็น <laughs> มันคือแมนนวลนะคุณ เนี่ยเขาเก็บไว้หมดเลยนะ เวลาที่ซื้อกล่องมาใช่ป่ะ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็จะมีคู่มือ เขาก็เอาคู่มือของแต่ละกล่องอะมาใส่แฟ้มไว้แล้วก็ให้คนอ่าน เออมันก็ง่ายดี ง่ายสำหรับเขาไง แต่คนอ่านนี่คือแบบโอ้โห กูต้องเปิดคู่มือ
喜びも悲しみもいつの日か歌えるなら、この島の土の中、秋に泣き冬に耐え春に咲く三線の花。夏の風が運ぶ調べを聞けば、海と空が溶け合い、涙も輝く夢を追いかけて風になれば、未来を照らすあの星になれ。時の流れに逆らいながらも、心はいつも歌を奏でる。命の息
ที่นี่ชื่อว่า
が。
Little Island Okinawa นะฮะ ใช่เปล่าวะขึ้นชื่อให้ตรงนี้แล้วกัน เอาจริงผมพักลักษณะเนี้ยหลายรอบมากที่โอกินาว่านะฮะ ใครเคยดูคลิปเก่าๆคงจะรู้ว่าแบบผมก็จะมีห้องพักแบบเนี้ยที่เคยพักประจำอยู่หลายที่ บางที่ปิดไปแล้ว เจ็บปวดมากไปตามหาห้องที่เดิมไม่เห็นโชว์ในเว็บ Booking คือเขาปิดไปแล้ว ก็ ห้องพักแบบนี้เป็นสไตล์เหมือน service apartment เนี่ยเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของโอกินาว่าที่ หาได้ทั่วไปนะครับ มีหลายห้องมาก แบรนด์ใหญ่ของที่นี่ก็น่าจะเป็นมิสเตอร์คินโจนะฮะที่อยู่ทั่วไป แต่ว่าอันนั้นผมว่ามันก็ทั่วไปอ่ะเขาก็ทำห้องค่อนข้างดี แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถอยู่คนเดียวได้ในราคาประมาณพันกว่าบาท ในโตเกียวพันกว่าบาทเนี่ย แทบจะต้องอยู่แคปซูลแล้วนะฮะ ก็ประมาณ1,300เนี่ยสามารถอยู่ได้ขนาดนี้มีเครื่องซักผ้าเครื่องอะไรให้ก็ มีเตารีดด้วย ก็ถือว่าคุ้มเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่อาจจะมาพักคนเดียวหรือว่า2คน เพราะว่าห้องมันพักได้แค่2คนนะปกติ service apartment แบบนี้เราจะเห็นแบบถ้าไปอยู่ในโอซาก้าในโตเกียวจะเป็นพักแบบ 5-6 คนใช่ไหมค่าห้องก็จะแพงหน่อยแต่ว่าแชร์กันแล้วมันก็จะถูก แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดคุณมาคนเดียวอะทำยังไงล่ะ คุณก็จะต้องไปอยู่ห้องแบบหัวชน ห้องปีนห้องส้วมแบบที่ผมไปอยู่หรือเปล่า อันนั้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะอย่างไอ้อันที่ล่าสุดที่ไปคลิปก่อนที่อัพน่ะราคา600กว่าบาท แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าแบบ โอ้ยไม่อยากจะเสี่ยงกับการหัวแตก มันก็มีหลายอย่างที่ติดขัดอยู่นะ ไม่ได้ดีแบบ perfect ก็มาอยู่อย่างนี้ก็ได้ครับ ก็จะเห็นว่าที่ว่าง เยอะแยะสามารถเตะบอลได้เลยนะฮะความจริงที่นี่ยังค่อนข้างเล็กกว่าที่ผมเคยไปพักที่ประจำที่อยู่ตรงไอ้ท่าเรือนะ แต่อันนั้นเขาปิดไปแล้ว <laughs> เสียใจมากเลยสามารถเดินไปยังหาดนามิโนอุเอะได้ ซึ่งเป็นหาดแห่งเดียวของ นาฮะนะครับ ในเมืองนาฮะ อาจจะไม่ได้ใกล้รถโมโนเรลขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็สามารถเดินได้ นี่ผมก็เดินลากกระเป๋ามาด้วย คือขาขึ้นมามันจะขึ้นเนินหน่อย แต่ว่าขาลงอ่ะก็ค่อนข้างสบาย แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่อยากเดินก็นั่งบัสมาได้นะ มีบัสมาถึงฝั่งตรงข้ามโรงแรมนี้เลยนะครับ จริงๆผมไม่อยากจะเรียกเขาว่าโรงแรม แต่ว่าเขาเขียนชื่อตัวเองว่าเป็นโรงแรมนะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ก็แล้วกัน ขนาดในอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เมื่อวานก็ยังเรียกตัวเองว่าโรงแรม ก็คิดว่าคำว่าโรงแรมของโอกินาว่ากับที่เราเข้าใจมันอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ อย่างที่ผมบอกแหละโอกินาว่าถ้าเกิดเที่ยวดีๆ ราคามันไม่ได้แพงเลยนะฮะ ผมว่าราคาต่ำสุดต่ำกว่าจังหวัดอื่นๆอ่ะ ยิ่งช่วงนี้เงินเยนถูกนะ โอ้โห อาหารจานละ100จำเลอเลยนะ แล้วก็ที่พัก600อย่างเงี้ย มันก็อยู่ได้อะวันๆ แต่ส่วนใหญ่ใครมาโอกินาว่าก็มักจะเช่ารถขับใช่ไหม แต่ว่าถึงไม่เช่ารถขับเราก็สามารถ เที่ยวโอกินาว่าได้อย่างสนุกสนานนะฮะ อย่างคลิปนี้ผมก็ไม่ได้เช่ารถขับเลย เราวันนี้ก็เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เราพบกันใหม่ตอนหน้า อยากให้พูดถึงอะไร อยากให้พาไปไหน อยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าชอบกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆสมัครสมาชิก กดแจ้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยนะครับสำหรับวันนี้หิวแล้ว ลาก่อน bye bye
ชีวิตของเราพอใจแล้ว ยังได้สักกัน ยังได้สักกันแค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ